ให้มาสิงสู่อยู่ในเก้าเกศาข้าพเจ้าทุกวันวาน
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูพามาดูพิธี
ขออัญเชิญบรมครูในสัพพโรกาจารย์ทั้งพุทธบิดรพุทธมารดา
บวงสรวงเบิกเนตรพ่อปู่แม่ย่าแม่ พ่อปู่แม่ย่า
มาสิงสู่อยู่ในตัวข้าพเจ้าทุกเวลา
ณศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชร อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
ด้วยสุอากตาสุเขากายา
วันนี้จะมีการแจกพระ
สิทธิพุทธามหาราพัง
สมเด็จ 100,000 องค์นะครับ
สัพพสุขังพระวันตุมี สิทธิธรรมามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุมีสิทธิสังฆามหาราพังสัพพสุขังพระวันตุมี นะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโต
สวัสดีครับคลิปนี้ผมพามาดูพิธีบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าของสำนักใหญ่ชินบัญชร
สิทธิเตโชชโยนิจังปรมังสุขัง
ตำบลไผ่สะเดาอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
อาทิตะเตโชชัยไตรตรึงทั่วโลกธาตุจงเสด็จมาประสาทให้ประสิทธิแก่ข้า
โดยมี โขนกันตพัฒน์
ขอท่านจงมาคุ้มครองเสนียดจันไรจงอย่าได้บังเกิด
มาเป็นเจ้าพิธีนะครับ
อย่าได้มีเวรภัยทั้งหลายเลย นะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยัง ตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขัง อาทิตะเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุ ขออัญเชิญมาประสาทให้ประสิทธิแก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้บังเกิดมีโรคภัยทั้งหลายเลย นะโมสังขายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขัง อาทิตะเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุ จงอวยพรประสาทให้ประสิทธิแก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้บังเกิดมีทุกภัยทั้งหลายเลย พระควมณีเจ้าเอ๋ย จงลงมาสิงสู่ตัวข้า ขอเชิญครูมโนรามาสิงอยู่ในหัวใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอให้เป็นกรรมสิทธิ สิทธิสิทธิ สหัสโกตังมังลัคตุสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆาชีวาหาคาถาเอหิสุนาตุเมพันตี ประมะมะมะโอมสงมหาสงสารพัดสงสวาหะ บรรเลงเพลงโลและออกหน้าอีสาน โอ นะมามิลิละสาเข ปัทลปะธรรมีสคารปติสเยตานาคะ ลาเชนยะปิสโต เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นามามิหัง กายะ วาจาจิตังอาหังวันหา วาสุกรีนาคราช อนันตนาคราช ภุชงนาคราช นาคาธิบดีศรีสุทโธ แม่ย่าศรีประทุมมานาคราช วิสุทธิเทวาภูเทมิ อัญเชิญองค์เทวประธาน ปู่ดำคำแสน สิริจันทรา แม่ย่ามานีจันทร์นาคราช องค์เทวประธานปู่กับย่า อัญเชิญ มาเป็นองค์เทวประธาน สถิตอยู่ณสวนน้ำไดโนเสาร์อาจารย์ใหญ่ชินบัญชร จึงเชิญพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าตระกูล พญาอนันตนาคราช พญามุจลินทนาคราช พญาภุชงค์นาคราช พญาศรีสุทโธนาคราช พญาศรีสัตตนาคราช พระยาเพชรภัทรนาคราช หรือพญาเกศแก้วนาคราช พญานาคคำแสนสิริจันทานาคราชองค์เทวประธาน พระยายัตสมันนาคราช พญาคันตสีเทวานาคราช อัญเชิญ เทวนาคราชทุกตระกูล ทุกชนชั้น ขอประสิทธิ์ประสาทณมณฑลพิธีณกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ ครับในช่วงนี้นะครับเชิญปู่กับย่าสิริจันทรา นะครับปู่ดำคำแสนนะครับขึ้น ประดิษฐานนะครับจิตและวิญญาณของปู่กับย่านั้นขึ้นประดิษฐาน นะครับในช่วงนี้ อาจารย์ใหญ่เป็นผู้นำต่อยอดลิ้นพญานาคใบสีร่วมกันนะครับบุญกุศล นะครับในส่วนหนึ่งนะครับต่อที่ลิ้นได้เลยนะครับอาจารย์ใหญ่ แบงค์ร้อยทั้งหนึ่งใบ ไปต่อแล้วใช่ไหมแบงค์พันด้วย นะครับต่อลิ้นได้เลยนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับแบงค์ร้อยแบงค์20ที่ติดอยู่ตรงหน้าตรงลิ้นนะครับให้พระเดชพระคุณท่านอธิษฐานจิตส่งถึงปู่กับย่านะครับในส่วนของปัจจัยนั้นเดี๋ยวจะให้ทำเป็นพระป่าสร้างโดม นะครับสร้างโดมที่ปกคลุมสถานเคหสถานปูชนียสถานแห่งนี้นะครับลุกขึ้นมาได้เลยนะครับคนละ20 บาทติดที่ลิ้นพญานาคต่อบุญด้วยกันต่อพระป่าด้วยกันนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ปู่กับย่าลงมาประทานพร ตอนนี้ให้ท่านนะครับลุกได้เลยนะครับมาติดที่ลิ้นเลยติดที่ลิ้นเอาแม็กนะฮะเจ้าหน้าที่เอาแม็ก พี่ใหญ่อยู่ไหนนะฮะพี่ใหญ่ เอาแม็กมานะครับแล้วติดที่ลิ้นพญานาค ต่อกุศลต่อบารมีร่วมกัน นะครับในการสร้างนะครับเคหสถาน นะครับวัตถุสถานปูชนียสถานแห่งนี้ นะครับจะเป็นแรง ของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรคนเดียวนั้นไม่ได้ นะครับต้องอาศัยแรง ศรัทธาบารมีของทุกท่านด้วย มาต่อที่ลิ้นพญานาคใบสี นะครับอันสวยสดงดงามแห่งนี้ นะครับแล้วก็ต่อกันไปสายสิญจน์นั้นจะผูกโยงไปถึงปู่กับย่าตอนนี้โหราทำการเชิญจิตและวิญญาณ นะครับปู่กับย่านะครับมาประดิษฐานณมณฑลพิธี โดยพระเดชพระคุณท่านเอกนัทอริยธรรมโมท่านอธิษฐานจิต นะครับปลุกจิตและวิญญาณ ปลุกจิตและวิญญาณนะครับของปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทานะครับ ตอนนี้ อธิษฐานจิตร่วมกัน นะครับใช้ปัจจัยของท่านนี่แหละนะครับต่อยอดตรงนี้ ต่อยอดตรงนี้นะครับเดี๋ยว ให้ นะครับแล้วก็ต่อยอดตรงนี้ให้เป็นปัจจัยที่จะสร้างโดม นะครับปกคลุมตรงสถานเคหสถานแห่งนี้ นะครับการสร้างโบสถ์ก็ดีการสร้างศาลาก็ดี นะครับ ผู้ใดผู้หนึ่งมิสามารถทำได้โดยคนเดียวเท่านั้นต้องอาศัยแรงศรัทธา และแรงบารมีของท่านทุกท่านทุกท่าน นะครับ ก้อนเงินใหญ่ๆนั้นอยู่ที่อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้าง ส่วนท่านก็เสริมสร้างไปนะครับคนละ5 บาท 10 บาทก็ได้ นะครับแบงค์20ก็ได้นะครับก็เป็นการ ต่อบารมีต่อกุศลกันไป นะครับ ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกลับนะฮะเดี๋ยวเราจะมีแจกวัตถุมงคลหลังจากเสร็จพิธีการด้วย ช่วงนี้ปู่กับย่าองค์ดำคำแสนสิริจันทานาคราชนะครับ ท่านมานะครับประสิทธิ์ประสาทนะครับมาจุติ นะครับณ มณฑลพิธีประรำพิธีแห่งนี้ นะครับ อาจารย์เอ๋เก็บรูปหน่อย ฉาบให้อุ๋ยตี นะครับ อันนี้ถวายปัจจัยพระคุณท่านใช่ไหมองค์พระพุทธเจ้า เดี๋ยวเอาไปทีเดียว นะครับก็ คุณนุสลาเดี๋ยวเอาพานมาดีกว่า เจ้าหน้าที่ของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรอยู่ไหน เอาพานมาหนึ่งพานเดี๋ยวใส่พานทีเดียวเลยนะฮะถ้ารอติดทีละคนทีละคนเดี๋ยวจะนานเนาะเดี๋ยวพ่อตีจัดการ เดี๋ยวพ่อตี เอาใส่ลงขันเลยนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดที่ลิ้นพญานาคแล้วต่อบุญกัน นะครับเอาเลยนะฮะใส่ที่ขันเลยนะครับสาธุสาธุบุญด้วยนะครับ ตอนนี้จิตและวิญญาณของปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทานาคราชนะครับท่านมาจุติ นะครับโดยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ อัญเชิญท่านนะครับขึ้นประดิษฐานโดยสมบูรณ์นะครับตอนนี้แล้วนะครับท่านจะได้โชคได้ลาภยังไงท่านขอพรได้เลย นะครับในช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีวิธี ถวายเครื่องสักการะบูชาเครื่องสังเวยและจะขอพรอีกเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่งให้เป็นพิธีกรรม นะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวใส่ขันเลยนะแล้วปัจจัยนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชร ติด นะครับติดที่ลิ้นเองนะครับ เดินไปเลยนะครับเพราะว่า จะคิวจะยาวมากเลยนะท่านผู้มีจิตศรัทธาด้วยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมการันตีได้เลยว่า จะไม่สูญเปล่าไม่มีการไปใช้ในการส่วนตัวของอาจารย์ใหญ่แน่นอน เพราะว่าเขามีจิตใจที่จะสร้างจริงๆเดี๋ยวจะสร้างโดม นะครับโดมนี้มูลค่าเท่าไหร่นะอาจารย์ใหญ่ 2,700,000 บาทนะครับ 2,700,000 บาท นะครับเงินในส่วนนี้ของท่านนั้นก็เป็นการที่มาช่วยอยู่ในเงินของกลุ่ม 2,700,000 บาทที่จะสร้างโดม คุมตรงนี้นะครับให้เป็นแลนด์มาร์ค อีกที่หนึ่งให้มาเที่ยวกันนะครับให้มากราบสักการะบูชา นะครับปู่ย่าดำคำแสนสิริจันทาแม่ย่ามณีจันทร์นะครับ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เอาปัจจัยใส่ขันเลยนะครับแล้วก็เดินวนออกมาเลยนะครับเพราะว่า หลายๆท่านก็จะยืนนานนะครับเดี๋ยวจะกล่าวคำถวายกันอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพิธีการ สงฆ์นะครับ นะครับตอนนี้เชิญจิตและวิญญาณปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทา นะแม่ย่ามณีจันทร์นะครับ ดวงจิตและวิญญาณท่าน นะครับมาจุตินะครับตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวรอ ให้ผู้มีจิตศรัทธา FC อาจารย์ใหญ่นะครับติดลิ้นพญานาคก่อน นะครับติดลิ้นพญานาคก่อนนะครับครบทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ใส่ขันไว้ก็ได้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปติดให้ก็ได้ครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของทุกๆท่านอธิษฐานจิตไว้นะครับปัจจัยของท่านก็เป็นการร่วมสร้างด้วยกัน ถือว่าเคหสถานแห่งนี้เป็นของท่าน นะครับเคหสถานนี้เป็นของท่านเช่นกันเพราะท่านก็เป็นผู้ร่วมสร้างเหมือนกัน นะครับท่านก็เป็นผู้ร่วมสร้างเหมือนกัน นะครับ ท่านก็เข้ามากราบไหว้กับสักการะได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการ นะครับพิธีการถวายเครื่องสักการะบูชานะครับเดี๋ยวให้พระเดชพระคุณท่านนะอธิษฐานจิตแล้วเปิดเนตรนะครับเจ้าหน้าที่ประทัดเตรียมจุดนะครับเดี๋ยวรอพระเดชพระคุณท่านที่จะเข้ามาชยันโต นะครับตอนนี้กำลังรอพระเดชพระคุณท่าน ตอนนี้นะครับผู้มีจิตศรัทธา FC ก็ นะครับตอนนี้เดินวนไปก็มาทักทายอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรได้นะครับอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรยืนอยู่ตรงหน้านี้ นะครับ
ขอบคุณครับ ปลอดภัยครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยเหมือนเช่นเคย ใครเกิดวันนี้ ใครเกิดวันนี้ เดี๋ยวมีคนเกิดวันนี้นะฮะก็จะมีพิเศษให้อยู่แล้วเหมือนครั้งที่แล้วนี้ ครั้งที่แล้ววันที่23นะฮะก็จะมีพิเศษรับพระกับซอเก๋ ซอกัญจนะใจดีท่านก็ใจดีจริงๆสมนามสกุลเลยกัญจนะใจดี นะท่านก็แจกพระไม่อั้นสำหรับคนที่เกิดวันนี้เดี๋ยวดูมีอะไรโปรโมชั่นพิเศษ พระนะพระที่เมื่อวานนี้ให้จัดสรรไว้ให้10 องค์อยู่ไหน ให้ลี่เอามาให้หน่อยนะ พระมาให้เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์เอกธนัทท่าน ปลุกให้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงของพิธีกรรมนั้นยังไม่เสร็จนะฮะเหลือการถวายเครื่อง สังเวยบูชา นะครับสาธุสาธุด้วย นะฮะติดที่ลิ้นพญานาคนะครับหรือใส่ลงไปในขันก็ได้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดให้ก็ได้ท่านจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ สาธุสาธุร่วมกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เอาลิ้นแตะเอาเงินแตะที่ลิ้นพญานาคที่ใบสีได้เลยใบสีสวยสดงดงามมากนะครับของพระอาจารย์เอกธนัทท่าน เจิมใบสีให้แล้วนะครับเปิดใบสีพญานาคให้แล้วนะครับก็เอาปัจจัยใส่ที่ขันได้เลยนะครับปัจจัยนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะร่วมเป็นตั้งองค์พระป่าที่จะทำโดมนะครับให้อาจารย์ใหญ่นั้นเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นพ่อเลี้ยวว่าพ่อแรงที่จะทำการสร้างโดมขึ้นมาให้เป็นปูชนียสถานให้ทุกท่านได้กราบไหว้ ได้เข้ามาสักการะบูชาต่อยอดกันไป นะครับงบประมาณของท่านนั้นตั้งไว้ที่2 ล้าน 7ท่านมีอยู่แล้วล่ะอาจารย์ใหญ่อะแต่ท่านอยากให้ทุกท่านได้ร่วมบุญด้วยกันอยากให้ท่านได้ร่วมบารมีด้วยกัน ตอนนี้ผม มีวัตถุมงคลอยู่ในมือนะอันนี้เป็นโปรเจกต์ของผมเองแต่ผมไม่บอกใครอย่าเสียงดังนะ ไม่บอกใครอยู่ในมือแต่ตอนนี้ผมจะ ให้พระเดชพระคุณท่าน อาจารย์เอกธนัทอริยธรรมโมท่าน ภาวนาจิตอธิษฐานจิตระหว่างที่จะเปิดเนตร ช่วงนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าพระเดชพระคุณท่านที่จะมานั่งชยันโตมาหรือยัง ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณและให้ท่านชยันโต พระชุดนี้มีทั้งหมด10 องค์เดี๋ยวผมจะ อันนี้พิเศษเดี๋ยวผมจะให้พระเดชพระคุณท่านอธิษฐานจิตแล้วก็เปิดเนตรไปทางเดียวกันทีเดียวเลยนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น อันนี้ส่วนตัว นะครับอันนี้สาธุนะครับติดยอด ไว้สีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าประจำที่เดี๋ยวผมจะ นำกล่าวถวายแต่ก่อนที่จะนำกล่าวถวายจะให้เปิดเนตรนะพระเดชพระคุณท่าน นะครับชยันโตพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะให้สับประนมน้อม พร้อมกายวจีจิตประดิษฐ์เบญจางยุคนพระหัตถ์สามชุลีกร บวรวิจิตรกระพุ่มแพงโกสุม ธูปเทียนมาศสักการชาติทุกคนวิจิตราบูชิตในบ่วงบาท ชิเลนธรนาไตรภพขอเคารพปริยัติธรรมสปหัตดางทชิโนรส ย่อมปรากฏสามสิ่ง เป็นเอกยิ่งดิเรกุลอดุลวิจิตรภพ ขอเคารพอมรมหิตอาทิตย์อิศวรดำรงทรงอสุภราชพาหน ชนทิพย์บัลลังก์หงอีกธรรมลงมายุรยา อาสนะสุพรรณวิจิตรชวลิตทิพย์สลิงคาร ที่สารสิทธิศักดามหันตาดิเลกล้อมเกตอัครวชิราหัตถ์ปิ่นสุทัศทิพย์สถิตเลอคตวิสิทธพาหน อัมพลเทวบริบาลตรการวชิราภรณ์ งามบวรขจีวันขันวชิราวุธวิสุทธิชัยเรืองเดช อีกจตุรเทเวศวราฤทธิ์ สถิตทิพยสถาน อภิบาลโลกบริลักษ์พิทักษ์ทั่วทิสาดล เยี่ยงเยียงยนต์ไพรตาด้วยศักดานุภาพ อาจทราบที่ทุกแห่งในกายสังขารของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ณมณฑลพิธีในวันนี้ ขอจงเคารพรับน้อมคำนับเทพเท้า ทั่วดินด้าวโดยหมดภูมิโสรสช่อชั้น จบเบื้องบรรพระไตรจักร สิ่งสำนึกทั่วสถาน ในวันนี้ขอเปิดเนตร เสด็จปู่องค์ดำคำแสนสิริจันทา แม่ย่ามณีจันทร์ประดิษฐาน ทิพยพิมานแดนจบ จงขอเคารพอัญเชิญเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ทรงพระนาม เทพนพเคราะห์เทวา ทุกพระองค์จงปกเกล้าปกเกสี ให้ผู้ร่วมพิธีในวันนี้มีสุขสวัสดี สมปรารถนาทุกประการเทอญ สหัสเนโท เทวินโท ทิพจักขุวิโสทายิ ตระนิมิต เจ้าหน้าที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจบเพลงตระนิมิต ให้อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่าน ทุกรูปทุกนามนะครับ ที่อยู่ในศาลาด้านใน กราบชยันโตพร้อมๆกัน แล้วเจ้าหน้าที่ประทัดเตรียมจุด 10 โมง 29 นาที พ่อตี พ่อตี 10 โมง 29 นาทีให้สัญญาณแล้วประทัดจุดพร้อมกัน มหาฤกษ์มหาชัย โอม องค์การพิทุนาถังอุปนานัง พมมาสหปฏินามะอธิกเป สุอากโตปัจจปทุมมาทิสวานนะโมพุทธยวัฒนัง นะโมเมพมมาจโลกาธิปติภูปทีปาจปุผานังสักการะวันทนัง พมมาสหมรินามังอธิกเปสุอากโตปัจจปทุมมาทิสวานนะโมพุทธยวัฒนัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สหัสเนโท เทวินโท ทิพจักขุวิโสทายิ สหัสเนโท เทวินโท ทิพจักขุวิโสทายิ อัคคีพาหุมุพังอหังทิเนทตวาสีติสัพพโกดิโยอภิรูโปทาเลนะโตมหาปัญโยปฏิกตยังนิพพานังปรมังสุขังโหตุ เจ้าหน้าที่ประทัดจุดจุดยังไงก็ได้ให้ดังทั่วฟ้าเมืองไทย ให้อาจารย์ใหญ่ชินบัญชร ดังทั่วฟ้าเมืองไทยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเปิดแล้วเปิดแล้วให้รวยเปิดแล้วเปิดให้รวยเปิดแล้วเปิดให้รวย